สวัสดีครับชาว YouTube ทุกคนนะฮะ มาดูโม่ที่ผมซื้อมากันต่อนะครับ วันนี้จะเอาลงปลูกแล้วนะแต่ว่า ก่อนที่เราจะลงปลูกเนี่ยเราก็ต้องทำการคัดรากก่อนนะครับ แม้ว่าต้นที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นต้นไม้ที่เขาจัดรากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งสำคัญก่อนที่จะปลูกเนี่ยคือการมาคัดรากอีกหนึ่งรอบนะฮะ เพื่อเป็นการดูให้ละเอียดเพิ่มขึ้นว่า รากที่ได้มาเนี่ย เขามีความ สวยงามนะครับแล้วก็เหมาะสมแล้วที่จะลงปลูก นะครับ การ คัดรากรอบนี้ นะครับเราจะคัดให้เหลือรากเฉพาะที่เราจะใช้จริงๆเท่านั้นนะครับ ต้นไม้เนี่ย การมีรากรอบเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ารากที่ออกมาทุกเส้นเนี่ยเราจะเก็บไว้หมดนะครับ ถ้าเราไม่คัดไว้เลยเนี่ยมันจะทำให้พอเขาโตมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะรกนะครับ มันจะทับซ้อนกันแล้วก็มันจะไม่สวยนะครับ การคัดให้เหลือตำแหน่งที่เราต้องการใช้จริงๆนะครับ จะเป็นการทำให้ไม้ที่จัดรากมาเนี่ย เมื่อโตขึ้นก็จะ มีรากที่สมส่วนและสวยงามนะครับ มีช่องไฟที่ดีอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นวันนี้ ก่อนที่จะปลูกผมขอทำการคัดรากก่อนนะครับตอนนี้ผมเขี่ยหน้าดินให้เพื่อนๆได้เห็นแล้ว ว่าสรีระจริงๆของรากต้นนี้เขาเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยครับ ที่เราจะชี้ให้เห็นเนี่ยก็ตรงเนี้ยเนาะเนี่ยซ้อนกันเนี่ย3เส้นเลย นะครับแบบนี้ก็จะต้องตัดให้เหลือเส้นเดียวนะครับเพื่อที่จะให้เขาโตขึ้นแล้วเขาจะได้ขึ้นเป็น curve แบบนี้เป็นสันอย่างนี้เนาะ <coughs> นี่ที่เป็นรากฝอย แล้วมาขึ้นข้างๆอย่างนี้ตรงง่ามแบบนี้ผมจะไม่เอาเลยนะครับ ผมจะเก็บไว้เฉพาะรากฝอยที่อยู่รอบนอกบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะฮะ บริเวณขอบนอกเท่านั้นนะครับเพื่อให้เขากินอาหารรอบนอก ไอ้เส้นฝอยๆที่เกิดด้านข้างอย่างเงี้ยนะครับผมจะไม่เก็บไว้ เนื่องจากถ้าเก็บไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะโตอีกนะครับพอโตอีกปุ๊บ มันก็จะเบียดเส้นหลัก ที่เราเก็บไว้นะครับนะฮะ <coughs> อย่างเช่นเส้นนี้โตเกินไปก็จะเบรกทิ้งนะครับมา เส้นนี้นะครับโตไปนะครับโตไปย่างอาหารเพื่อนก็เบรกทิ้งนะครับไม่เก็บนะฮะ ไม่เอาไว้นะครับ เส้นนี้นะครับสวยแล้วนะครับแต่ว่ามี ฝอยๆเยอะก็จะตัดทิ้งนะครับ ให้เหลือว่าจะเส้นเมนพอเนาะ นะครับ เป็นการคัดรากอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะลงปลูกนะฮะ เราจะตัดสักนิดหนึ่งนะครับถ้ายาวไปนะ ตำแหน่งตรงนี้แหว่งนะครับ <coughs> ตำแหน่งตรงนี้แหว่งเห็นไหมเนี่ย นะครับแต่ว่าเขามีรากฝอยเส้นเล็กๆอยู่อย่างนี้อันนี้จะเก็บไว้เดี๋ยวอีกหน่อยเขาโตเนี่ยมันก็จะมาเบียด2เส้นนี้พอดีนะครับทำให้ช่องไฟตรงนี้ มันแคบลงนะครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะพอตอนปลูกปุ๊บ ผมก็จะล็อกอยู่ในตำแหน่งประมาณนี้นะครับ เส้นนี้ที่เราบอกกันคือมันขึ้นตรงกลางแบบนี้อันนี้ไม่เอานะฮะ นะครับเนี่ยขึ้นข้างๆอย่างเงี้ยไม่เอาเลยนะครับไม่ใช้เลย นะครับ ให้ไปกินปลายเท่านั้นเนาะสำหรับต้นไม้นะฮะ ยาวไปก็ตัดทิ้งนะครับอย่าให้เขาแตกใหม่เนาะ นะครับตำแหน่งนี้นะครับอย่างที่เราแจ้งกันเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยซ้อนกัน3เส้นแบบนี้ผมจะตัดข้างบนทิ้งนะครับแล้วก็ข้างล่างทิ้งนะฮะจะเหลือเส้นเมนไว้เส้นหนึ่งนะ เนี่ยขึ้นข้างๆอย่างนี้นะครับขึ้นข้างๆอย่างนี้ก็ไม่เอาเนาะเห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะเนี่ยขึ้นข้างๆอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยไม่เอานะฮะ ตัดทิ้งนะครับ นะฮะตัดทิ้งนะครับ นะครับตัดทิ้ง นี่นะฮะ โอเคต่อมาครับเส้นนี้ โอเคแล้วนะฮะเดี๋ยวตัดข้างๆหน่อยนึงไอ้เส้นข้างล่างแบบนี้นะครับ ข้างล่างอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆ ข้างล่างอย่างนี้นี่ อย่างนี้นะฮะมุดจากข้างล่างขึ้นมาแบบนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอาเนาะอีกหน่อยโตขึ้นเขาก็เบียดอยู่ดีนะครับเพราะนั้นก็ตัดทิ้งไปนะครับไม่ใช้นะ ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปทีละนิดทีละนิด แบบนี้เบียดกันนะครับเบียดกันก็จับถ่างมาสักนิดนึงนะ ไอ้เส้นนี้ก็เบียดนะครับเส้นนี้ก็จับถ่างมาสักนิดนึงนะครับ ส่วนเส้นนี้ อยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงตำแหน่งขึ้นเนี่ย เขาขึ้นด้านบนเลยนะครับ เขาขึ้นด้านบนหมายความว่า มันขึ้นสูงกว่าทุกอันเลยนะครับอันนี้ไม่ใช้นะฮะเพราะว่า ผมต้องการเลี้ยงให้เส้นนี้โตนะครับจะให้เส้นนี้โต ใช้เส้นนี้โตส่วนเส้นนี้ไม่เอาครับนะไม่เอา ตัดทิ้งนะครับ ตัดทิ้งฮะ <coughs> เนี่ยเห็นไหมพอเราคัดจริงๆเนี่ยมันจะมีเยอะเลยนะฮะที่เราไม่ได้ใช้นะครับ <coughs> ส่วนคู่นี้ออกมาเป็นง่ามแบบนี้นะครับ เลือกสักเส้นหนึ่งนะเลือกสักเส้นหนึ่งเส้นนี้โค้ง ถ้าเส้นนี้ก็สวยดีแต่เบียดออกข้างนอกนะครับ เอานิ้วปิดดูนะ เอานิ้วปิดดูผมว่า ตำแหน่ง นี้สวยกว่านะครับเพราะว่ารากตรงนี้ เขาโค้งมาแล้วเขามุดลงข้างล่างนิดนึงเขาโค้งมาแล้วเขามุดลงข้างล่างนิดนึงนะอันนี้จะ ดูมีสันกว่านะจะสวยกว่า มันก็ไม่เอาตัดทิ้งนะครับ <coughs> การจัดรากก็ต้องจัดตลอดนะครับนะฮะ นี่ พอเขาอยู่ตัวแล้วเนี่ยแหละถึงจะเลิกจัดนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยซ้อนเบียดอย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้แล้วไปปลูกเนี่ย อีกหน่อยเบียดกันอ่ะไม่สวยเลยนะครับ พอเราตัดเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่คัดนะแล้วเราไปปลูกเลยเนี่ยอันนี้ก็โตอันนี้ก็โตต่อไปก็เบียดกันนะฮะ ไม่สวยนะครับ งั้นตัดทิ้งนะครับ ตัดแล้วดึงออกเห็นไหมพอตัดปุ๊บ ช่องไฟเกิดขึ้นสวยงามเลยนะฮะ เนี่ยนะเพื่อนๆลองดูนะ ดูดีกว่าเมื่อกี้ไหมเห็นป่ะ เนาะนะครับ เช่นกันเหมือนเดิมนะครับฝอยๆอย่างนี้นะครับไม่เอานะครับให้ไปกินข้างล่างแทนข้างบนไม่ต้องกินนะฮะ ให้ไปกินปลายขอบกระถางแทนนะครับ อันนี้ไม่เอาเลยนะครับคัดทิ้งหมดนะครับ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับทำไปจนครบรอบมันนะฮะแล้วก็มาดูตรวจทานดูอีกทีนึงถึงความสวยงามนะฮะ <coughs> อย่างเส้นนี้นะครับเส้นนี้ นะ เส้นนี้เพื่อนๆเห็นไหม นี่ นะครับ ยาวมาหนึ่งเส้นใช่ไหมแล้วก็มาแตกออกเป็นสองนะครับ ถ้าเลือกผมเลือกเส้นนี้อยู่แล้วเพื่อนๆก็น่าจะเลือกเส้นนี้นะครับเพราะว่าเส้นนี้เส้นตรง วิธีคัดเนี่ยพยายามให้ราก เป็นแนวตรง นะครับไม่ให้เบียดซ้ายเบียดขวาแล้ว ทุกเส้นก็เป็นแนวตรงแนวตรงแนวตรง แล้วเวลาเราทำรากเนี่ยมันจะมีช่องไฟที่สวยงามครับนะ เพราะนั้น เราเลือกตัดเส้นนี้แล้วเราเก็บเส้นนี้ไว้เลี้ยงให้โตนะครับให้ใหญ่ โอ้โหเนี่ยมันโตถ้าทิ้งไว้เนี่ย ใหญ่แน่นอนครับ <laughs> พอใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นปัญหาเกิดแน่นอนนะครับ นี่ก็ ส่วนอย่างนี้เหมือนเดิมเลยหลักการเดียวกันนะครับเนี่ยหลักการเดียวกัน อันนี้ ออกมาเป็นง่ามเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นตัดอันนึงนะครับตัดอันนึงเอา ถ้าไม่มั่นใจเอานิ้วบังดูก่อนเอานิ้วบังดูแล้วดูพอมันสวยปุ๊บก็ค่อยตัด อย่างเงี้ยสวยละเห็นปะ เนี่ยผมบังข้างหนึ่งเดี๋ยวผมบังให้ข้างหนึ่งเห็นไหม ถ้าบังข้างนี้ปุ๊บอันนี้เอียงเลยเพราะนั้นอันนี้ตรงกว่านะครับ ตรงกว่าก็ตัด โชบเข้าให้ โชบเข้าให้โชบเข้าให้ <coughs> นะขึ้นฝอยๆอย่างนี้ด้านข้างเห็นไหม อย่างนี้ไม่เอาเนาะ อย่างนี้ก็คัดทิ้งนะครับอย่างนี้ก็คัดทิ้ง นะ ถามว่าไอ้ตรงที่ตัดไปแล้วเนี่ย น่าเป็นห่วงไหมอย่างเงี้ยนะฮะ บอกนะครับว่าไม่ต้องห่วงเนาะอีกหน่อยเขาจะแตกออกมาเป็นอีก2เส้นนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงนะ นี่เราก็มาถึงตรงที่เราคัดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับการคัดรากนะครับ สำหรับต้นนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ การคัดรากบางพันธุ์ทำได้นะครับบางพันธุ์ทำ อาจจะทำต้องระวังนะครับบางพันธุ์เนี่ย ตัดรากเขาเยอะไม่ดีนะครับแต่ต้นโมกเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดรากได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็แนะนำให้ตัดช่วงที่เป็น ช่วงก่อนฝนจะดีมากนะครับ เพราะว่าช่วงฝนเนี่ยไม้จะโตเร็วมากไม้จะเจริญสมบูรณ์งอกงามดีนะครับ ช่วงหน้าหนาวเว้นได้ก็เว้นเนาะ นะ <coughs> เพราะว่าหน้าหนาวไม้ค่อนข้างโตช้าครับแล้วก็ไม่ค่อยโต เราก็จะไม่นิยมทำกันนะครับสำหรับหน้าหนาว นะ พอผมยกมาอย่างนี้เพื่อนๆจะเห็นชัดเลยว่ารากฝอย ตรงนี้ครับ ที่เขาจะกินอาหารนะเพราะนั้น ที่ผมตัดอยู่ข้างๆนี้ไม่มีผลเลยนะครับ ก็จะกินอาหารอยู่รอบนอกแบบนี้ นะฮะเพราะนั้นตรงนี้เวลาเราตัดไปเนี่ย เส้นที่เป็นเส้นเมนก็จะโตได้เต็มที่เพราะว่าไม่มีเส้นฝอยมาแย่งอาหารแล้วก็ไม่โตเบียด นะครับ นะ นี่อย่างนี้ก็เห็นภาพมากขึ้นเนาะ <coughs> เนี่ยพอปลูกไปแล้วเนี่ยจะสัก เดือน6เดือนปีนึงก็จับขึ้นมาแล้วก็คัดดูอีกทีนึงนะครับคัดดูอีกทีนึงถึงความสมบูรณ์ของราก นะครับว่าราก มีเกิดขึ้นมาเพิ่มไหมมีตำแหน่งที่เราไม่ต้องการไหมนะครับถ้าทำอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆจนได้รากเมนที่เราต้องการจริงๆนะครับก็น่าใช้เวลา นานอยู่พอสมควรนะครับ เนี่ยที่เราตัดปลายมันพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะแตกออกมาแขนงแบบนี้ครับมันเป็นธรรมชาติของการอยู่รอดเนาะนะฮะยิ่งตัดแล้วแตกออกมาเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยก็จะยิ่งทำให้ไม้เนี่ย เส้นลำเนี้ย ก็เจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่คือการตัดรากต้นนี้นะครับเรียบร้อยนะฮะ จากนี้ผมก็จะทำการลงปลูกแล้วเนาะ
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day.